ครับผมใช่แล้วครับเพราะในเว็บนี้เนี่ยนอกจากจะมีเพลงที่โหลดได้แล้วยังมีข่าวสารและคลิปเยอะแยะมากมายที่
ถูกต้อง มีคอนเทนต์เพียบเลย
ใช่แล้วที่ได้สามารถเข้าไปดูกันได้ด้วย
มีใครดูคลิปป๊อปปี้ซ้อมเต้นล่าสุดบ้างยังครับ
พอ
ดีนะ เขื่อนก็ดูแล้ว
เดี๋ยววันหลังจะบอกให้ลงอะไรที่เป็นของเขื่อนบ้าง
โอเค
จัดมา
ได้
อ่าวันนี้เพราะว่าเขื่อนก็พูดกันมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวให้คนอื่นเขาพูดกันบ้างดีกว่านะ
ได้ครับ
เริ่มจากใครดีครับเขื่อนครับ
ก็ ฟังก่อนฟังก่อนเอาเงี้ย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 อ้าวที่นี่มีใครอยากฟังเสียงเคนตะขอเสียงหน่อยครับ อ้าว
はい、こんばんはみんな。今日みんなとコンサートを遊べて僕すごく嬉しいです。この AIS スリージー のコンサートに来てみんなと会えてすごく楽しい。で、これからも K-otic のアルバムもよろしくお願いします。
จริงๆครับ อ่ะเคนตะพูดไปแล้วนะครับกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจเดี๋ยวให้โชโมของเราแปลให้ดีกว่า
はい。
อ่าครับผมก็ที่แค่ที่เคนตะพูดนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าวันนี้เป็นงานที่สนุกมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานกับพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของ K-otic ด้วยนะครับ
เย้
อ่าแล้วส่วนทั้งหมดก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับทุกป้ายไฟแล้วก็ทุกเสียงกรี๊ดนะครับขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าแล้ววันนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลเนี่ยมาฝากกัน
ใช่แล้วเป็นซิงเกิลอวยพรบ้างคราวนี้
ถูกต้องก็เหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่ที่เราอยากจะมอบให้ทุกคนด้วย
ของขวัญวันเด็กด้วยเห็นวันนี้เด็กๆเออ
เด็กๆที่โตแล้ว
แต่เด็กๆที่อยากได้ของขวัญชิ้นนี้
อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งเปิด
ต้อง ต้องดูแลต้องดูแลตัวเอง
เปิดตัวเอง
เพราะบางคนอาจจะยังไม่ผ่านมุติภาวะ
วุฒิภาวะ
วุฒิภาวะ มุติภาวะครับผม
วุฒิภาวะ
ถูกต้อง
นั่นแหละ
เราอยากอวยพรทุกคนอะไรครับ
ก็ขอให้ทุกคนใครที่โหลดจาก AIS Music Store มีแฟนใหม่เร็วๆนี้ครับ
ครับ